สวัสดีครับ ผู้รับชมหนึ่งท่านครับ อืม มีผู้รับชมหนึ่งท่านครับตอนนี้ มีผู้รับชมเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นครับ ฮะ ไม่ใช่เหงื่อครับ ล้างหน้าครับ ล้างหน้ามาครับ เออ ไม่มีผู้รับชมเลยครับตอนนี้ มีผู้รับชมหนึ่งท่านนะครับ คนคนดูหายหมดครับตอนนี้ มีผู้รับชมสองท่านแล้วครับสามท่านแล้วครับ มีผู้รับชมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ห้าท่านแล้วครับผม เริ่ม กระแสเริ่มมาครับตอนนี้ ฮะ <laughs> อะไรนะ ทูตวิญญาณบอกว่า ต้องแจ้งก่อนสิ จะออกมาไลฟ์ อ๋อ ไม่รู้ครับ ไลฟ์ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละครับ <laughs> ไลฟ์ ถึงเวลาไลฟ์ก็ไลฟ์ไปเลยครับ ไม่ไม่ได้แจ้งใครนะครับ ใครใครเห็นก็ได้ดูครับ อ๋อ ครับ อ๋อครับ <laughs> อะไรนะ ปุ๊บปั๊บมาไลฟ์เลย ตั้งตัวไม่ทัน ก็ ทำอย่างนี้มาตลอดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ อยากจะไลฟ์ตอนไหนก็ไลฟ์ตอนนั้นเลย เพราะมัน มันไม่ได้แจ้งใครว่าจะไลฟ์ตอนไหนตอนไหนอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรหรอกคนดูแค่ เจ็ดแค่นี้ก็ดีละ อะไรนะครับ แม่ทัพลิงผู้คุมฝูง ของดีทุกท่านเหงื่อไหลโชกเชียว ไอผมไปล้างหน้ามาเมื่อกี้นี้ในห้องน้ำ เหงื่อมันก็เลยไหลท่วมตัวเลย อ๋อ อ๋อ ต้องประกาศก่อนเลยเหรอไลฟ์สดว่ากี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ย ผมล้างหน้าครับล้างหน้า เพิ่งตื่นเมื่อประมาณบ่าย ผมเพิ่งตื่นบ่ายกี่โมงนะ เพิ่งตื่นบ่ายโมงไงเมื่อกี้ ประมาณบ่ายโมงอ่ะผมเพิ่งตื่นมา เออ เพิ่งตื่นมาช่วงบ่ายโมงเอง เออ อ่าอะไรนะ คราวหน้าต้องเปลี่ยนใหม่นะครับท่าน มีบารมีสูงแล้วทูตวิญญาณ บอก อ๋อ อ๋อได้ได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกล่วงหน้าแล้วกัน เออ มัน คนคนไม่เหมือนเหมือนตอนเย็นเลยเนาะเมื่อวานเนี่ย ตอนกลางคืนเมื่อวานนี้ก็เยอะ ตอนนี้เริ่ม กระแสเริ่มตกลงอะ มีสิบคนเนี่ย มีสิบมีเก้ามีเจ็ดมีอะไรเงี้ย เออเขาไม่เข้ามานะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไป ผมก็กลัวเหมือนกันไปไลฟ์ไลฟ์สดตรงนั้นเลยเปลี่ยนที่ไง เออ เออ อาจารย์บอกผู้หญิงเสื้อแดงยังอยากเข้ามาตอนไลฟ์สด คนดูกลัว เออเขาไม่เข้ามานะครับเพราะว่า คงไม่ได้ไลฟ์ตอนกลางคืนแล้วแหละ ตอนอย่างนี้มันคงไม่เห็นไม่เห็นผีอ่ะ เออ โอ้น้ำพล มันสั่ง ไม่ไม่ได้เคลียร์หรอกมันสั่งห้ามผู้หญิงคนหนึ่งมาดูผม สั่งห้ามเลยบอกว่า บอกว่าผมอ่ะ อ่า มีแบบ <coughs> เคยเคยทุบตู้บริจาคเคยติดคุกเคยอะไรเงี้ยเคยจับก้นผู้หญิงไง บอกผมผมเป็นคนเลวไงน้ำพลบอกผมเป็นคนเลว มันก็เลยบอกผู้หญิงคนหนึ่งว่าอย่ามาดูผม เขาชื่อน้ำนภานั่นแหละ น้ำนภาเขาฟ้องผมไง บอกน้ำพลว่า เดี๋ยวนะ ระดับนี้ไม่น่าจะกลัวผีนะ อืมผมไม่กลัวผีหรอกผมเดินได้สบายเลยใน ใน ศาลในอะไรเงี้ยในสุสานอะไรพวกเนี้ย ผมไปเดินได้สบายเลยคนเดียวอะไรเงี้ยไม่กลัวแล้ว <laughs> ถ้านั่งไลฟ์สดจะศรัทธามากกว่านี้ มิ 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 มินิอายจังบอกว่า ถ้านั่งไลฟ์สดจะน่าศรัทธามากกว่านี้ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็ ไลฟ์สดก็ ขี้เกียจ ขี้เกียจนั่งไง ใครเนี่ย มินิอายจัง เข้ามาใหม่ ธนพล อัมพล ของดีเหรอจานเหงื่อท่วมเชียว ล้างหน้าครับ ล้างสบู่ไง หน้ามันยังไม่ได้ล้างเลย ตอนตื่นมายังไม่ได้ล้างหน้าเลย ผมไม่ได้คบนะพล เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง จานเลิกคบไปเลยนะครับพล คือผมไม่ได้คบนะพลนะ แต่ว่ามัน มัน มัน เขาเข้ามาในไลฟ์ ไลฟ์สดอ่ะ มันไปห้ามเขาไม่ได้ แต่เขาไม่เข้ามาแล้วเนี่ย จานเลิกคบไปเลยนะพลอ่ะ เออ ผมก็ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยว จะแบบทำให้เขาเป็นหมาหัวเน่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าต่อไปคน คน ถ้าคนศรัทธาผมเยอะ หรือคนที่เข้ามาดูผมเยอะกว่าอย่างเงี้ย เขาไม่เอานะพลก็จบไง อืม คล้ายๆเป็นหมาหัวเน่าอะใช่ไหม จะเอาอย่างนั้นไง ผมจะเล่นอย่างนั้นเลยไง เอาให้มันแบบไม่มีใครสนใจอย่างเงี้ย อาการของโควิด อาการของคนติดโควิดก็จะประมาณนี้ฮะ <laughs> ผมติดโควิดเหรอ ไม่ใช่ ผมไม่ได้ติดโควิด ขอของดีหน่อยจาน รัตนโลหะการ ขอของดีหน่อยจาน ของดีไม่มีนะครับ ไม่ ไม่มีเลยครับ พระอะไรประมาณนี้ไม่ได้ ก็ดูที่คอดิครับเนี่ย นี่ดูที่ ที่คอผมไม่ได้คล้องพระสักองค์เลยนะ คุณก็ดูดิเนี่ย <laughs> ผมไม่ ผมรู้สึกว่า เอ่อ ไม่ใช่ว่าการคล้องพระมันไม่ดีนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันแบบ คล้องพระแล้วแบบ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราไง สู้เราไปไหนมาไหนแบบ โดยไม่มีพระมันก็ เป็นดวงของเราไง เออ เมื่อก่อนนี้คล้องพระอยู่แค่องค์เดียว ทำพระหลุดหมดแล้ว พระร่วงพระอะไรไปหมดแล้ว เออ มีผู้รับชมสิบท่าน เออ ก็ยังดีมี มีคนคุยด้วยไง แต่เมื่อก่อนนี้แบบ ไลฟ์สดไม่ค่อยมีคนถามไม่ค่อยอะไรเลยไง เออ สิบสองท่านในขณะนี้ครับ สิบสามท่านในขณะนี้ครับ ผู้รับชมสิบสองท่านแล้วครับ เออ เออ อืม <laughs> เลิกคบไปเลยนะพลนะ เออ ตอนนี้ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเรื่องโควิดเลยยังเปิดตื่นมายังไม่ได้เปิดดู YouTube ดูอะไรเรื่อง เรื่องโควิดเรื่องอะไรเงี้ย รีบมาไลฟ์จัดรีบมาไลฟ์สดจัด ลืมเปิดดูในโควิด ไม่รู้ว่าตายไปกี่คนแล้วตอนเนี้ย ตอนที่ดูล่าสุดมันตายไปสี่ไปห้า เออ โควิดอะนะ เออ มีผู้รับชมสิบเอ็ดท่านเนี่ย สิบเอ็ดท่านนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วสิบสิบเอ็ดท่านเนี่ยแบบ เมื่อก่อนนี้ไม่มีเข้าใจไหม เมื่อก่อนมันสองสามคนไง เนี่ย ถือว่าถือว่าดีดีกว่าเดิมไหม เรตติ้งถือว่าเรตติ้งเรตติ้งใช้ได้ เห็นไหมเหลือเก้าคนละ ก็พูดไปเรื่อยว่ามีออนไลน์กี่คนกี่คนเนี่ยมัน มันสนุกดีไง เออ บางคนเห็นออกมาไลฟ์มีสองสามคน เดี๋ยว ไม่ได้หวีผมไม่ได้สระผมเลย มีแค่ถามอะไรมาเลยอ่ะ โอ้ยมีสิบสองท่านในขณะนี้ครับ เหลือสิบเอ็ดท่านละ เออ อืม เออ มีผู้รับชมสิบเอ็ดท่านในขณะนี้ครับ เอา เหลือแปดละหายหายไป แปดเก้าสิบสิบเอ็ด ออกไปทีละสามคนเลยโอ้โหแน่นอน หายไปสามคนเลยแป๊บเดียว เออ เออ ไม่มีใครถามอะไรมา เดี๋ยวผู้รับชมเจ็ดท่าน เฮ้อ ไม่มีประเด็นนะไม่มีใครถามอะไรมาก็ ไม่รู้จะตอบอะไรมัน มันมีคำถามไหมอะไรไหม เอ้ย ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยว ไม่ได้ไปดูไลฟ์ ไลฟ์สดของพอศรีอริยเมตไตรเนี่ย พอศรีอ่านนะ ตอนนี้ก็ บ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้วมั้ง บ่ายน่าจะบ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้วตอนเนี้ย เพราะเมื่อกี้มันบ่ายโมงกว่าไง เออ มีผู้ไลฟ์สด มีผู้ไลฟ์สดอยู่ มีอยู่เก้าท่านในขณะนี้ มีผู้รับชมอยู่สิบท่านเนี่ย เออ เดี๋ยวไปไลฟ์สด เดี๋ยวไปนั่ง ก็เดี๋ยวก็สูบบุหรี่อีก เดี๋ยวก็ศรัทธาลดลงอีก <laughs> เดี๋ยวคนก็ไม่ศรัทธาอีก อะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปนั่ง นั่งตรงนั้น นั่งตรงหน้าบ้านเนี่ย แล้วก็ไลฟ์สดสูบบุหรี่ไปนะ เดี๋ยวผู้คนก็ว่า เออ ไอ้นี่สูบบุหรี่อีกอะ ไม่น่าศรัทธาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพยายามจะไม่สูบบุหรี่ไง เข้าใจปะ เออ มีผู้รับชมสิบเอ็ดท่านในขณะนี้ครับ ขำวะ ไอ้น้ำพล อ๋อ นึกว่าน้ำพล เห็นรูปมันไม่ใช่ ไม่ใช่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> น้ำพลมันเหมือนมารเนี่ย เหมือนมารคอยแบบ คอยขัดจังหวะอะไรประมาณเนี้ย เข้ามาไม่พูดดีนะมัน อะไรของมันก็ไม่รู้ น้ำพลเนี่ย เออ ไอ้ ไอ้ มีผู้รับชมสิบสองท่านในขณะนี้ เอ้า โอ้ ขอโทษ ขอโทษ ผม ผมไม่ได้อ่านข้อความ โทษที บ้าไปแล้ว ผมไป ไปนึกว่าไม่ ไม่ ไม่ได้เลื่อนลงมา โทษ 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 ของดีขอจานหน่อย โทษทีนะ พอดี พอดีคุณโพสต์เข้ามากันไง เม้นเข้ามาแล้วผมไม่ได้อ่าน ผมก็นึกว่ามันหยุด มันหยุด หยุด ผมเป็นอย่างนี้ทุกทีอะ เดี๋ยวแป๊บนึง ของดีหน่อยจาน รัตนาโลหะการ อ่า ทูตวิญญาณนพลไม่เป็นคน พาลจังจาน อ๋อ ไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่านเมื่อกี้ จานตุนไว้ยังเผื่อกักตัวสิบสี่วัน ไม่ได้ตุนนะครับ ไม่ได้ตุนไว้ อาจารย์มือไม่นิ่งเลย เติมก่อนไหม เติมอะไร อ่า แม่ทัพลิงผู้คุม อาจารย์คือพระศรีอริยะ ไม่ต้องห้อยพระครับ ครับ ผมคือพระศรีอานไง <laughs> เดี๋ยวนะ รัตนโลหะการบอกว่าอาจารย์หน้าตาดูผ่องใสมากค่ะ ครับ ขอบคุณครับ แม่ทัพลิงผู้คุมฝูงบอกว่า ตื่นเต้นกับการมาดู มาดู มาดูฟาจารย์เลยเนี่ย อ่า ลิกท่าขี้เหล็ก เราจะทำให้อาจารย์ดังกว่าพอสีตัวปลอม แน่นอน คุณไม่ต้องกลัวผม ผมดังแน่ สิบหกคนแล้วตอนเนี้ย ไม่ต้องกลัวหรอก ผมรู้ ผมรู้ตัวดี <coughs> เพราะว่าตอนฝัน ผมฝันว่ามีคนดู YouTube ผมล้าน ล้านวิวไง ในฝันนะ เออ แล้วก็ โอ้โห เฮ้ย คนเยอะนะ สวัสดีไม่มีอะไรทำ ทำระยำจำกันดี สวัสดีท่านอาจารย์ สวัสดีครับ อ่า อาจารย์นั่งนับนิ้วคนดูหายเลยเหรอ <laughs> ก็ต้องนับไง ผมชอบ ตอนแรกอะที่ผมจะไลฟ์ใช่ไหม ผมก็จะมาแบบ มาไลฟ์ว่า เออ คนดูสอง คนดูสาม คนดูสี่ คนดูห้าอย่างเงี้ย แต่นี่มันเกิน เกินนั้นขั้นนั้นมาแล้วไง ตอนนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหม เข้าใจปะ เหมือนอาจารย์ตื่นเต้นยังไงไม่รู้ เออ ใช่ มันตื่นเต้นเนี่ย อ่า ทูตวิญญาณบอกว่า อ่านเม้นสิครับ จะได้รู้ว่าเขาถามอาจารย์ ก็พูดไปเรื่อยของอาจารย์นะ คือผมลืมอ่านคอมเมนต์เมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ไง นึกว่ามันหยุด ก็เลย ไอ้แนวพลมันห้ามมา คนมาดูอาจารย์ ใช่ ไอ้แนวพลนะมัน มันบอกว่าห้ามผู้หญิงคนนึงมาดูผม บอกว่าผมไปทุบตู้กลับไปจับก้นผู้หญิงไง บอกว่าผมเลวอะไรมานี้ไง <laughs> ฮาวะ ว่าบ่ายสามแล้วอาจารย์ครับ เร็วมากเลยอะ โปปี้นักล่าปีแต่ไม่เคยได้ <laughs> นักล่า นักล่าอะไรปีแต่ไม่เคยได้ สวัสดีครับ อาจารย์ อาจารย์สองครั้งแล้วนะ เรื่องคอมเมนต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ครับ <laughs> คอมเมนต์ไม่ได้อ่านเนี่ย ลืมทุกทีเลยว่า ผมก็ เอ่อ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ไง ผมเวียนหัวหมด หมดแล้วอาจารย์ มืออาจารย์ไม่นิ่งอะ ทำดีไม่ได้มีใครทำ ทำระยำจำกันได้ ใช่ใช่เนื้อพลมันห้ามให้มาดูท่าน อาจารย์เล่าประวัติเนื้อพลหน่อยมาเร็วยังไงบ้าง <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องเล่าหรอกเนื้อพลน่ะ มันขอเขาไปนอนด้วย ขอผู้หญิงนอนด้วย ทักแชทขอเงิน เห็นผู้หญิงคนไหนสวยก็ นั่นแหละ ส่งรูปกระ กระจูให้ดู <laughs> แล้วก็ไลฟ์สด มีคนหลอกดูไง แล้วเขาก็แคปมาให้ผมดูไง ที่น้องผมมาไลฟ์สดอะนะ โปปี้นักล่าปี ฝันดีครับจานอ๋อ ไปแล้วเหรอ <laughs> สีดีซกคูณ ใช่ใช่ มันห้ามมาดู มันกลัวอาจารย์ดังกว่ามัน เออ ลิกท่าขี้เหล็ก จานผมเห็นเงาอะไรบางอย่างอีกละ อ๋อ ไม่มีแล้วครับ ตอนเนี้ย เงาไม่มีขึ้นแล้ว ไม่มีหรอก มัน มันแจ้งไง เรตติ้งตกแล้วเหลือผู้ชมแปดคน เออ อ่านคอมเมนต์ไปหลายคอมเมนต์เลยเมื่อกี้นี้ เฮ้ย มีอีกไหมเนี่ย ไม่มีละ เลื่อน เลื่อนลงไม่ได้ละ อ่า พ่อมด พานน้ำพริก ถามว่าอาจารย์กินยาตัวไหนอยู่ครับ ผมกินตัวละ สามเม็ด เม็ดใหญ่สาม เม็ดเล็กหนึ่ง ก็คือยานอนหลับนั่นแหละ เมื่อวานก็กินไปไง หลับสนิทเลยเนี่ย ตื่นอีกทีบ่ายโมงเลยอะ เออ ฮะ น่าจะเป็นเงาคิ้วอาจารย์ ไม่เข้าใจ อ่า ซี เอ ดี คอสคนบอกว่าน่าจะเป็นเงาคิ้วอาจารย์ ก็กินยา ยาเดิมอยู่นั่นแหละ อืม กินยาของจิตเวช โรงพยาบาลจิตเวช ก็ต้องกินอ่ะ เพราะว่า เขา เพราะ อืม นั่นแหละ เออ เออ อ่า ทูตวิญญาณถามว่า กินโซแลมไหมครับ คือโซแลมคืออะไรผมยังไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักอะโซแลม โซแลม โซแลมอะไรไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลยครับ โซแลม เออ มีผู้รับชมแปดท่านในขณะนี้ครับ สิบท่านละ เออ เออ มีรับชมสิบท่านในขณะนี้ รอ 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 รอคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์นะ ไม่มีละ ไม่มีคอมเมนต์ลงละ คนไม่ถามเลยละ เออ อ่านไปหมดละ เออ ว่าจะไปนั่งที่เดิมไง แต่ แต่กลัวไปถ่ายติดอีกไง เดี๋ยวติดวิญญาณผีเสื้อ เสื้อแดงอีก ก็เลยเปลี่ยนที่ไลฟ์ละ ไม่เอา ไม่เอาที่เดิม ฮะ แถว ลิกท่าขี้เหล็กถามว่า แถวนั้นมีท่อม อ่ะ น้ำ น้ำกระท่อมขายไหมอาจารย์ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ เรื่องน้ำกระท่อม ไอ้พวกยาเสพติดอะไรพวกนี้ไม่ ไม่ค่อยรู้นะครับ เพราะแม้กระทั่งยาบ้าผมยังไม่เคยกินเลยครับ ยาบ้าผมยังไม่เคยดูดเลยครับ บอกแค่นี้แหละ ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนดีนะ แต่ แต่พ่อเคยสอนเนี่ยว่า ถ้ามึง ถ้ามึงดูดยาบ้า มึงไม่ต้องเข้าบ้าน พ่อเขาสอนไว้อย่างเงี้ย <laughs> ผมก็เลยไปไหนมาไหน ไม่เคยดูดเลยยาบ้า ยาอะไรพวกเนี้ย หา <laughs> ไปนั่งที่เดิม มันขลังดี เออ ผมก็อยากไปนั่งที่เดิม เพราะ เพราะว่า เดี๋ยวนะ เอ่อ คือนั่งที่เดิมเนี่ย มีคน มีคนบอกว่าอะไรนะ ไปนั่งที่เดิมดี อาจารย์มันขลังดี ก็ว่านั่งที่เดิมนี่คนทะลุ ไลฟ์สดทะลุยี่สิบเนี่ย เออ นั่งที่เดิมนะ แต่ว่า โอ้ ไม่ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวช่วงเย็นๆก่อน เดี๋ยวสักห้าหกโมงเนี่ย เดี๋ยวนั่งมืดๆ แล้วก็ให้ ให้มันติดผีไง ให้ถ่ายติดผีอย่างเมื่อวานเนี่ย อ่า อาจารย์ทำไมมหามุนีชอบด่าคนครับ ผมไม่รู้นะครับ ปู่มุนีก็ ก็เป็นสเต็ปของเขาไง สเต็ปเขาก็คือเต้น เต้น เต้น อะไรประมาณเนี้ย อ่า รัตนโลหะการบอกว่า อาจารย์รู้ไหมหนูจะโสดอีกนานไหมคะ อ๋อ ถามเรื่องเนื้อคู่เหรอ ก็ ไม่รู้นะ ผมไม่สามารถไปบอกใครได้ว่าคุณจะไปเจอกับใครอย่างเงี้ย คุณอาจจะไปเจอคู่ คู่คุณไง คู่ คู่ คู่รักไง ผมไม่รู้เลยรัตนาโลหะการ <laughs> รู้ไหมหนูจะโสดอีกนานไหม ก็มันอยู่ที่ดวงชะตาฟ้าลิขิตเนี่ย คนเรามันมีเยอะ แล้วแต่เราจะเลือก บางคนก็ไปเจอคนดีมั่ง บางคนก็เจอคนไม่ดีมั่ง เออ อ๋อ อ่า ซี ซีดีคอสขั้น บอกว่าไปนั่งที่เดิม คนเข้าดูเยอะ เออ ผมก็ว่างั้นแหละ ตอนแรกผมก็จะไลฟ์ที่เดิมนะ โอเค เอางี้เดี๋ยวผม ผมเลิกไลฟ์ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนที่ไป โอ้ เดี๋ยวไป ไปไม่ได้แล้ว มีคนถามมาเยอะเลย ลุงนะถามว่าวัด หวัดดีพระศรีอาน ครับ สวัสดีครับ ตกลงผมเป็นพระศรีอานตัวจริง หรือว่าตัวปลอมเนี่ย <laughs> ขำว่ะ คือคนละแนวไง พระศรีอาน พระศรีอานที่ว่า อ่า ชื่อพอพระศรีอานก็แนวแบบ พาลูกศิษย์ไปลุยตาม สุสานโสเภณี ลุยตามอะไรอย่างเงี้ย <coughs> อันนั้นคือสุ อันนั้นคือ อันนั้นคือพระศรีอีกแนวหนึ่งเข้าใจปะ พระศรีมันมีหลายแนว <laughs> แนวลุยสุสานนั่นคือพอศรีอานเนี่ย ที่เขาชื่อว่าพอศรีอริยเมตไตร อ่า ใช่ใช่ไปนั่งเดิมที่นั่งเดิมด้วยนะ อะไรนะ ใช่ใช่ไปนั่งที่เดิม นั่งท่าเดิมด้วยนะ <laughs> ผมก็หลอนอยู่นะ ถึงจะตอนกลางวันนี่ก็หลอนนะ เดี๋ยวนะ อ่า ใช่พ่อผมสอนว่า ลิก ลิกท่าขี้เหล็กอ่าพ่อผมสอนว่าดูดยาบ้าเข้าบ้านอย่าเข้าบ้าน จารย์เลยออกไปอยู่ข้างนอกเลยใช่ไหม ใช่ผมไปไปได้ร่อนเก็บขยะที่เชียงใหม่ไง ก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณจะมารู้จักผมไง เออ น้ำแข็งอิบราฮิมเย็นทุกก้อน ชอบ เดี๋ยวนะ โอ้อ่านไม่ทันแล้วอ่ะ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันไง กำลังจะย้ายที่ไงเดี๋ยว เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์แป๊บนึง ชอบตลอดอ่ะเออ ด้วยคนนะพี่ๆอะไร อ๋อรัตนะแซวรัตนาโลหะการ ทำดีไม่มีใครทำทำระยำจำกันดี เอ่อตาลายแล้วอาจารย์ อย่าโหนกระแสเชิญอาจารย์ไปออก ทีวี เอ่อเรื่องออกทีวีนะผม ผมออกมาแล้วไงเออไม่ใช่ออกมาแล้ว ผมเคยเจอคนดังๆมาแล้วที่ที่ ที่เชียงใหม่ไงเจอบุ๋มปนัดดา กลัวผมใหญ่เลยตอนนั้นผมได้ร่อนเก็บขยะเนาะ ผมก็อยากจะเข้าไปใกล้ตัวบุ๋มไง บุ๋มอะที่ที่ปนัดสุดจัดปนัดดาไงรายการสุดจัดปนัดดานะ แต่ตอนนั้นเขามาถ่ายทำรายการอะไรไม่รู้ตอนเช้าไง ผมก็เลยเดินเข้าไปหาบุ๋มเลย <laughs> ชอบไงชอบสวยดีไง ปรากฏว่าเดินเข้าไปปุ๊บบุ๋มเดินหนีอ่ะผมก็ยังโอ้เออ ก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันบุ๋มอ่ะ มันยังไม่ถึงเวลาต้องต้องรู้จักกับผมไง เนี่ยบอกว่ามีคนบอกว่าอยากให้โหนกระแส เชิญอาจารย์ไปออกทีวี โอ้ยรายการทีวีผมไม่สนใจหรอก อ่าเห็นด้วย <laughs> เออ เดี๋ยวก็จะรู้ <coughs> เดี๋ยวเขาก็รู้เองแหละว่าใครคือพระศรีอานตัวจริง ใครคือตัวปลอมไง เนี่ยมันเห็นไหมทูตวิญญาณยังบอกเลยว่า จะ <coughs> ทูตวิญญาณบอกว่าอาจารย์ต้องประกาศศักดาแล้วว่าอาจารย์คือพอสีตัวจริง พระศรีนี่ต้องพูดเลยพูดว่าพระศรีได้เลย เพราะยืมคำว่าพระไว้ก่อนเนี่ย แต่เดี๋ยวใช้คืนในกลับหน้าไงเข้าใจไหม ยืมคำว่าพระก่อน เดี๋ยวกลับหน้าเอาคืนให้พระ ก็พูดไปดีไม่ต้องพอสีอะไรหรอก พอสีมันไม่ใช่พระสีไง ก็พูดไปเลยว่า อ่า อ่าอาจารย์คือพระศรีอริยเมตไตร เมตไตรโยเมตไตรยะเมต เมตไตรทางเมต อ่าเมตไตรมิอะไรก็พูดไป เดี๋ยวนะ ดูไปดูมาอาจารย์กลัวผีก็กับ <laughs> ดูไปดูมาอาจารย์กลัวผีกำ อาจารย์อยู่นิ่งๆดิครับเดี๋ยวจะไปตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปตั้งกล้องไลฟ์สดอยู่ตรงหน้าบ้านไง ผมก็ชอบครับอาจารย์เออ ตัวจริงภาษีอ้วนตัวปลอม ตัวจริงพระศรีอ้วนตัวปลอม เออ งงว่ะ พระศรีตัวจริงต้องเคยงัดตู้บริจาคใช่แล้ว ต้องเคยงัดตู้ไง เออตัวปลอม นั่งขอทานทีละห้าบาทสิบบาท เดี๋ยวผมเอาเอาลงก่อนนะเอาคลิปลง YouTube ก่อน สักประมาณอีกแป๊บนึงอะ ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ใหม่